ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง
นี่ไง
ร้านนี้คุณท็อปมาจากไหนคะ
อภิชาติเวียงวงเวียนใหญ่ 5 ค่ะทอดมันสดสะอาดอร่อยค่ะเขาก็มีทั้งทอดมันปลากายนะคะทอดมันปลาหมึกทอดมันยอดมะพร้าว
ไอ้ตัวนี้แหละนี่คือทอดมันปลาหมึกต่อไปค่ะคือทอดมันปลากรายเอามาเอาให้คุณท็อปชิมหน่อยสิ อร่อยไหม
เฮ้ยเนื้อเขาแน่นหนึบหนึบหนับหนับจริงๆหนึบหนึบหนับหนับจริงๆ
บอกของก็ดีมากอยากอร่อยกับทอดมันแบบนี้เลยต้องแวะมาที่ร้านนี้ค่ะอภิชาติวงเวียนใหญ่ 5 ทอดมันนะคะ
ใช่ค่ะ
แวะมาได้เลยค่ะในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ My God
กุยช่ายมหานคร
เป็นเจ้าเก่าตลาดพลูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีนะ
ไหน
ะ
คะ
บอกสิคะคนสวยว่าร้านคุณมันเด็ดยังไง
ของเราเด็ดตรงที่เราไม่เน้นแป้งค่ะลูกค้าเราเน้นไส้
ไม่มีแป้งแป้งน้อยมาก
ใช่ มีไส้หน่อไม้นะคะ มีกุ้ยช่ายแล้วก็ไส้เผือก
อ่างทอกล้วยเนี่ยทอดนะกรอบๆอร่อยมากเท่าไหร่คะอย่างนี้
ใช่ อร่อยมากค่ะ 60 บาทค่ะ
60 บาทคุณเอ้ยไม่ใช่แค่นั้นมาจาก
บะจ่างก็มี ไส้ไข่เค็มสูตรโบราณนะคะ
คุณมีโปรโมชั่นไหมคะ
ซื้อแบบตัวแป้งน้อยนะคะ 2 กล่องเราจะฟรีให้ 1 ชิ้นค่ะ
โอ้
ส่วนตัวอ่างทอกล้วยชิ้นเดียว 60 2 ชิ้น 100 ค่ะ
กูใช่มหานครเจ้ากับตลาดพลูค่ะ พบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย 30 ตุลาคมนี้ถึง 5 พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได้อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
ราคาจับต้องได้ บ๊ายบายค่ะลิ้นติดโปรแฟร์